สวัสดีครับเพื่อนๆครับและสมาชิกทุกท่านครับ ภาพและวิดีโอแห่งความภูมิใจครับเทปูนเสา พระธาตุเกตุมดีนะครับแก้วมรกตองค์ที่เห็นงดงาม เป็นสง่าเป็นสิริมงคลเป็นแลนด์มาร์ค นะครับเห็นมาแต่ไกลวัดเกตุมดี นะครับในปัจจุบันนี้แหละครับ ภาพนี้ ปี 2558 ผมไป จุดธูปขอพระบรมธาตุเกตุมดีนะครับ ว่าอยากทำแบบเนี้ยอยากเทปูน อยากร่วมบุญอยากนำปูนนำทราย นำเหล็กเส้นหรืออื่นๆที่ สะดวก นะครับแล้วก็ตามศรัทธา มาทำเองนะครับ คำอธิษฐานต่างๆต้องบอกว่า สำเร็จทุกประการ สำเร็จทุกประการนะครับท่านเมตตา อนุญาตเรียกว่าผมขนลุก นะครับตื่นเต้นแล้วก็ ประทับใจนะครับมาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเหตุผลง่ายๆก็คือว่า เป็นบุญใหญ่ และผม ได้เคยสร้างได้เคยร่วม เทปูนและอื่นๆในองค์พระบรมธาตุเกตุมดีองค์ที่4นะครับสีทองด้านในแหละครับ แต่องค์นี้ พอคิดถึงครอบครัวคิดถึงภรรยาคิดถึงลูก ว่า อยากให้เขาได้ร่วมบุญแบบเนี้ย นะครับ มัดเหล็กมัดอะไรบ้างเล็กน้อยหรืออะไรปิดทองอันนี้ขาดไม่ได้นะครับปิดทอง เทปูนบ้าง นะครับเอาทรายมานะครับ หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่ได้ลงมือทำด้วยแล้วก็เล่าให้เขาฟังด้วยว่าเมื่อสมัยผมเป็นสามเณรนั้น บุญการสร้างพระบรมธาตุนั้นถือว่ายิ่งใหญ่และสำคัญและ เป็นความประทับใจ เป็นความประทับใจของผมมากๆนี่คือที่มาครับ ผมจึงมา ประจำและมาทำแบบนี้หลายครั้งหลายตอนนะครับตามวิดีโอที่หลายๆท่านได้เคยเห็น นะครับนี่ครับที่มาเป็นอย่างนี้ครับ และปาฏิหาริย์เกิดขึ้น มากมาย หลายท่านครูบาอาจารย์บอกไม่มีคำว่าบังเอิญในสถานที่ มงคลสถานแห่งนี้ นะครับผมก็ว่าจริงแน่ๆและ ขออนุญาตมาเล่าให้ฟังในตอนต่อไปเกี่ยวกับ เมตตาศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นนะครับ